ฮะ นี่ ผู้กันทำแหวนวงละสิบล้านหายเหรอ ผู้กันหาดูดีหรือยังอะ
หรือว่า พวกกันว่าต้องอยู่กับไอ้นักร้องคนนั้นแน่เลยอะเก่ง
งั้นเรารีบไปหามันเถอะผู้กัน
ทำไงดีอะเก่ง ไอ้นักร้องนั่นมันไม่รู้ไปไหนแล้วอะ
นั่นน่ะสิ นี่จะไปตามหามันที่ไหนเนี่ย บ้านมันอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เออ เอาไปคืนพรุ่งนี้ได้ไหมคะ พอดีว่าวันนี้ไม่ว่างอะค่ะ เฮ้ย ทำไงดีอะเก่ง โอ๊ย เออ ค่ะค่ะ ขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมคะ พอดีว่าติดธุระด่วนจริงๆอะค่ะ
มันโทรตามยิกๆแบบนี้ ถ้าเราไม่เอาไปคืนมันเนี่ย เราต้องแย่แน่ๆเลยอะ
เราจะทำกันยังไงดีอะเก่ง ฉันไม่รู้ต้องโกหกมันยังไงแล้วอะ
โอ้ย ผู้กันรับสิ แล้วก็บอกว่าไม่ว่าง ไปงานทำบุญบ้านงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่อะไรก็ว่าไป นี่ก็คือไม่ว่างไปอ่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คือฉันไม่ว่างมากจริงๆอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ฉันกำลัง มางานทำบุญขึ้นบ้านใหม่เพื่อนอะค่ะ ที่ต่างจังหวัดค่ะไม่ว่างเลยค่ะ ไม่ว่างจริงๆค่ะ เดี๋ยวไว้ว่างๆฉันจะเอาไปคืนเลยนะคะ <gasps>